ผมมาเจอตัวนี้ครับคุณผู้ชม ด่างแบบติดสีชมพูด้วยเลยนะครับ เห็นบ่ครับ ป๊าด ใบอาจจะแหว่งไป โอ้โห นี่ด่างลงก้านเลย เห็นไหมครับ ด่างลงก้านเลยครับ ด่างลงก้านแบบสวยเลยนะครับ นี่แหละที่ผมตามหานะครับคุณผู้ชม โอ้โห เดี๋ยวเขาจะมีไหลเขาหรือเปล่านะครับ แบบนี้ด่างแน่นอนนะครับคุณผู้ชม แบบนี้ด่างแน่นอนนะครับ ด่างลงก้านขนาดนี้นะครับ ก้านสีขาวเลยนะครับ เห็นไหม ก้านสีขาวเลยนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ถือว่าสวยงามนะครับ ติดสีชมพูด้วยครับ ป๊าด อย่างนี้ผมต้องกลับไปเอาเสียมนะครับ กลับไปเอาเสียมแล้วก็เอาถุงใหญ่ๆนะครับ มาใส่แล้วนะครับ เดี๋ยวครับ เอาไว้ก่อนนะครับ เอาไว้ก่อน กลับมาเดี๋ยวหาย โอ้ย ต้องรีบแล้วนะครับคุณผู้ชม ตามหามานานแล้วนะครับ ป๊าด ด่างลงก้านแบบนี้สวยงามมากเลยนะครับ มีแอบครับ มีแอบครับคุณผู้ชมนะครับ โน่นต้นนู้นนะครับ ยังไม่ได้เอาเลยนะครับ พอดีไปหาถุงมา ไปหาถุงมาครับคุณผู้ชมนะครับ เราก็มาเจออีกนะครับ หมอกมรกตด่างครับผม ว้าว ป๊าดพี่น้อง ด่างบักงามเลยครับตัวนี้ เห็นบ่ครับ โอ้ ด่างแบบสวยมากเลยนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยละกันนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในช่อง YouTube ของเอ ประจักษ์ชัยนะครับ วันนี้ผมว่าสิไปตัดผมครับพี่น้องครับ นี่ครับ มอเตอร์ไซค์ยังจอดอยู่พุ่นอยู่เลยนะครับ พอดีผ่านมาครับ ตรงถนนนี้ก็เลยมาลองส่องดูนะครับ ว่าจะมีบอนก้านดำด่างหรือเปล่านะครับ เดินรอบๆมาครับคุณผู้ชมนะครับ มาเจอต้นนี้ครับ ด่างขาวแบบสวยเลยนะครับคุณผู้ชม เห็นไหม โอ้โห ดูความสวยงามนะครับ ด่างสามสีเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับ แต่ว่าใบใหม่ของเขาครับ ใบใหม่ ใบใหม่ไม่ด่างนะครับ ใบใหม่ อันนี้เอาไปลุ้นได้นะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าใบนี้เขาด่างเยอะอยู่นะครับ เห็นไหม เอาละครับ ลุ้นได้นะครับ ลุ้นได้ เราต้องดูก้านเขาด้วยนะครับ แต่บอนชนิดนี้นะครับ ก็จะเป็นหมอกมรกตนะครับ เป็นบอนหมอกมรกต ต้องดูก้านครับ แต่เราจะดูยังไงว่าก้านด่างหรือไม่ด่างนะครับ ก้านของเขาเป็นสีดำนะครับ แต่ก็มีรอยขาวแจมติดมาด้วยนะครับคุณผู้ชม ลายเส้นขาวๆนะครับเห็นไหมโอเคครับ ชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมนะครับ ก้านเขาจะดูยากมากนะครับสำหรับบอนกระดาษก้านดำนะครับ เก็บครับตัวนี้ เก็บนะครับแล้วเราจะเอายังไงล่ะทีนี้ต้องหาถุงนะครับ แล้วก็หาอะไรมาขุดก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชม นี่ครับหนึ่งต้นนะครับ
เอาแม่บอกมึงยังมันเป็นมูกู
ก็จะเยอะมากนะครับหมอกมรกตนะครับตอนกลางคืนเนี่ยจะมีคล้ายๆว่าเวลาเราส่องไฟไปเนี่ยนะครับใบเขาจะเป็นสีหมอกนะครับสีหมอกมรกตนะครับเลยไม่ได้ตัดผมเลยทีนี้ แวะมาดูบอนก่อนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเก็บไปครับเก็บไป นี่ครับ ความด่างนะครับสวยงามครับเดี๋ยวไปถึงบ้านเดี๋ยวให้ชมอีกนะครับคุณผู้ชม ดูความสวยงามนะครับ ครับผมนะครับต้องหาดูดีๆนะครับว่าจะมีไหลของเขานะครับที่ออกจากต้นนี้ด่างหรือเปล่านะครับอยู่ใกล้ๆกันนะครับคุณผู้ชมนะครับ ก็มีต้นนี้นะครับนี่มีต้นนี้นะครับ มีรอยด่างครับคุณผู้ชมนะครับเห็นไหมด่างเหมือนกันนะครับต้นนี้โอ้โหด่างสองใบเลยครับใบล่างก็ด่างนะครับ นี่ใบนี้นะครับ ใบนี้ก็ไม่ค่อยสวยครับแต่ว่ามีรอยด่างนะครับมีรอยด่างครับคุณผู้ชม เห็นไหมครับ ด่างสามสีนะครับถ้าเป็นหมอกมรกตถ้าเขาด่างเนี่ยใบเขาจะสวยมากนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมหาอะไรขุดก่อนแล้วกันนะครับเก็บไปเลี้ยงครับ เก็บโชคดีเนี่ยอย่างนี้ก็มีรอยด่างครับอย่างนี้ก็มีรอยด่างนะครับ อาจจะด่างน้อยไปนะครับนี่แบบนี้นะครับด่างน้อยไปนะครับไม่เอา เอาอันที่ด่างมากๆนะครับคุณผู้ชม โอเคครับเดี๋ยวขุดไปนะครับสองต้นเลยนะครับ นี่ครับต้นหนึ่งครับ เดี๋ยวหาที่ขุดก่อนนะครับ ใบล่างก็ด่างนะครับใบล่างก็ด่างเห็นไหมครับ ใบนี้ก็ด่างนะครับมีรอยด่างครับ สวยนะครับสวยงาม เราจะต้องเอาดินเข้าไปด้วยนะครับเดี๋ยว โอ้ อีกแล้วครับ เดี๋ยวครับ มาเจออีกแล้วครับคุณผู้ชม ดูครับ ต้นนี้ก็ด่างนะครับ ด่างใบใหม่ด้วยนะครับ พูดดังไม่ได้ครับเดี๋ยวคนมาเจอ เห็นไหมครับ โอ้โห สุดยอดครับ3ต้นเลยนะครับ เก็บครับผมเก็บครับผม เก็บนะครับ มีแอบครับมีแอบครับคุณผู้ชมนะครับ โน่นต้นนู้นนะครับยังไม่ได้เอาเลยนะครับ พอดีไปหาถุงมา ครับคุณผู้ชมนะครับเราก็มาเจออีกนะครับ หมอกมรกตด่างครับผม ว้าว ป๊าดพี่น้อง ด่างบอกงามเลยครับตัวนี้ เห็นบ่ครับ โอ้ ด่างแบบสวยมากเลยนะครับ ใบใหม่ใบใหม่ อ๋อคนละต้นครับคนละต้นไม่ใช่นะครับ ใบนี้ไม่ใช่นะครับ แต่ว่าใบใหม่ใบนี้นะครับอยู่ด้านล่างเห็นไหม โอ้โหความด่างครับคุณผู้ชม พูดดังไม่ได้นะครับเดี๋ยวคนมาแย่งครับ เดี๋ยวคนมาแย่งครับ โอเคครับ เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆนะครับเจอไปแล้ว3ต้นนะครับ3ต้นโอ้โห ไม้นี้ผมเคยมาเอาไป3ต้น4ต้นแล้วนะครับ แต่ยังไม่มีใครรู้นะครับ สวยมากครับคุณผู้ชมสวยมากเลยสุดยอดครับ เก็บครับเก็บขออนุญาตนะครับ โอ้ยตื่นเต้นครับ ครับผม เมื่อกี้เจออยู่ตรงนู้นนะครับเจออยู่ตรงนู้นนะครับมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมผมเลยลองเดินหามาเรื่อยๆนะครับสำหรับหมอกมรกตนะครับ เจอไปแล้ว3ต้นนะครับแต่เรายังไม่มีเสียมที่จะขุดนะครับ ถ้าจะดึงหัวขึ้นเนี่ยผมกลัวใบเขาจะเฉาครับ ผมมาเจอตัวนี้ครับคุณผู้ชมด่างแบบติดสีชมพูด้วยเลยนะครับ เห็นบ่ครับ ป๊าด ใบอาจจะแหว่งไปโอ้โหนี่ด่างลงก้านเลย เห็นไหมครับด่างลงก้านเลยครับ ด่างลงก้านแบบสวยเลยนะครับนี่แหละที่ผมตามหานะครับคุณผู้ชม โอ้โห เดี๋ยวเขาจะมีไหลเขาหรือเปล่านะครับ แบบนี้ด่างแน่นอนนะครับคุณผู้ชม แบบนี้ด่างแน่นอนนะครับ ด่างลงก้านขนาดนี้นะครับก้านสีขาวเลยนะครับ เห็นไหม ก้านสีขาวเลยนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ถือว่าสวยงามนะครับติดสีชมพูด้วยครับ พาด อย่างนี้ผมต้องกลับไปเอาเสียมนะครับกลับไปเอาเสียมแล้วก็เอาถุงใหญ่ๆนะครับมาใส่แล้วนะครับ เดี๋ยวครับ เอาไว้ก่อนนะครับเอาไว้ก่อนกลับมาเดี๋ยวหายโอ้ยต้องรีบแล้วนะครับคุณผู้ชม ตามหามานานแล้วนะครับ พาดด่างลงก้านแบบนี้สวยงามมากเลยนะครับ นะครับผมคุณผู้ชมนะครับผมกลัวหายนะครับคงจะไม่กลับไปเอาเสียมแล้วแหละนะครับ นี่ เจอไม้แล้วนะครับเอาไม้ขุดเอาเลยนะครับ อย่างนี้ก็ใบสวยนะครับคุณผู้ชมเนี่ยอย่างนี้ก็ใบสวยนะครับ เห็นไหม สวยแล้วก็ ก้านก็ด่างนะครับแบบนี้ก้านก็ด่างเหมือนกันนะครับ ก้านด่างขาวๆนะครับ ไม่แน่นะครับแบบนี้ เนี่ย ก็มีรอยด่างจุดสีดำๆนะครับ แต่ว่ามาดูนะครับ ไฮไลท์ของเราเลยนะครับคุณผู้ชมมาดูไฮไลท์ของเราเลยนะครับ ตัวนี้นี่ด่างลงก้านติดสีชมพูด้วยนะครับเป็นบอนหมอกมรกตนะครับ เดี๋ยวอีก 3-4 ต้นนะครับคุณผู้ชมอยู่ฝั่งโน้นนะครับเดี๋ยวผมกลับไปเอา เดี๋ยวตัวนี้ผมจะเอาไม้ขุดเอาเลยนะครับวันนี้มาตัดผมคงไม่ได้ตัดแน่นอนนะครับ นี่ก็บ่าย 3แล้วนะครับพอดีร้านตัดผมปิดนะครับผมก็เลยแวะมาดูนะครับ แล้วเราจะขุดนะครับ ทำการขุดเลยนะครับ โอ้โหด่างลงก้านแบบนี้หามานานแล้วนะครับเห็นไหม ก้านสีขาวๆนะครับ ด่างขาวเลยนะครับคุณผู้ชม แบบนี้น่าจะเสถียรแน่นอนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวขุดนะครับ ขุดไปใส่กระถางครับคุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยวไปถึงบ้านเราไปดูกันต่อนะครับ เจอไว้อีก 3-4 ต้นนะครับผม ครับผมคุณผู้ชมผมก็ได้ขุดไปแล้วนะครับ ประมาณ 3-4 ต้นนะครับ 3-4 ต้นนะครับโอ้ทั้งขุดทั้งสั้นครับพี่น้องครับไม่ได้ตัดหดผมนะครับไม่ได้ตัดผมแน่นอนครับวันนี้นู่นนะครับเอาวางไว้ตรงโน้นนะครับยังไม่มีใครรู้แน่นอนนะครับว่า กระแสของบอน ด่างนี้เป็นราคานะครับคุณผู้ชม ผมมาเจออีกต้นหนึ่งครับคุณผู้ชมผมคิดว่าเป็นใบแห้งมันไม่ใช่นะครับ ป๊าดคุณผู้ชม ติดด่างชมพูเลยนะครับต้นนี้ โอ้โห ดู ดูใบนะครับ เห็นไหมครับ สีชมพูนะครับ โอ้โหมือก็เปื้อน อะไรก็ยอมนะครับในวินาทีนี้นะครับอะไรก็ยอม ต้องดูก้านของเขาก่อนนะครับว่าลงก้านหรือเปล่านะครับ ใบใหม่ หลอดใหม่ หลอดใหม่ก็ด่าง เอาแล้ว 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 ด่างลงก้านนะครับ ตัวนี้ด่างลงก้านนะครับ คุณผู้ชม ด่างลงก้านเลยนะครับ เดี๋ยวคนจะมาเจอก่อนนะครับ ผมขอขุดไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันที่บ้านนะครับ ว่าวันนี้เราได้ไปกันกี่ต้นนะครับ โอ้โห ให้ดูจะๆ ครับ ติดสีชมพูสวยงามมากเลยนะครับ ตรงหูครับ เดี๋ยวไปดูที่บ้านนะครับ